หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตสอนเรื่อง กรรมฐาน ต่อไปนี้จะเป็นคำสอนเรื่องกรรมฐานในแนวทางของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต และครูบาอาจารย์สายพระป่าที่เน้นความเรียบง่าย ลึกซึ้งและตรงทาง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติจับแก่นได้จริง คำสอนเรื่องกรรมฐานตามแนวทางของหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นสอนว่ากรรมฐานคือเครื่องงานของใจ งานเพื่อชำระกิเลส ไม่ใช่งานเพื่อคิดหรือทำให้แปลกประหลาด กรรมและฐานหมายถึงที่ตั้งของงานใจ คือการทำให้ใจมีหลัก มีที่ยืน แล้วค่อยใช้ปัญญา รู้ความจริงของกายและใจ ข้อที่ 1 กรรมฐานต้องเริ่มจากสติ หลวงปู่มั่นเน้นว่า สติคือพ่อแม่ของธรรมทั้งปวง จะทำกรรมฐานแบบใด พุทโธ ยุบหนอ พองหนอ เดินจงกรม นั่งสมาธิ ถ้าไม่มีสติก็ไม่ใช่กรรมฐานที่แท้ เพราะสติคือแสงสว่างที่คอยตามรู้จิต ไม่ให้เผลอไปตามอารมณ์และความคิด ข้อที่ 2 กรรมฐานพื้นฐาน คือการรู้กาย หลวงปู่มั่นสอนพระที่อยู่ป่าทุกองค์ว่า กายนี้คืออาจารย์ที่สอนธรรมดีที่สุด การรู้กายคือ รู้ลมหายใจเข้าออก รู้ความเคลื่อนไหว รู้เวทนาที่เกิดในกาย เห็นว่ากายไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา นี่คือกรรมฐานที่ทำให้ใจตั้งมั่น และเกิดปัญญาได้เร็วที่สุด ข้อที่ 3 พุทโธ หัวใจของกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นนิยมให้ภาวนา พุทโธมากที่สุด เพราะว่าทำให้จิตอยู่กับปัจจุบัน ทำให้สติรวมตัวง่าย ตัดความคิดฟุ้งซ่าน ทำให้จิตมีหลักเกาะที่มั่นคง ท่านสอนว่า ภาวนาพุทโธ ให้จิตรู้สึก ถึงใจ ไม่ใช่แค่สวดลอยๆ พุทโธจนใจสงบแน่น แล้วค่อยพิจารณาให้เกิดปัญญา ข้อที่ 4 กรรมฐานคือการเห็นไตรลักษณ์ หลวงปู่มั่นบอกชัดว่า กรรมฐานที่แท้คือ เห็นความจริงตามไตรลักษณ์คือ อนิจจัง ทุกสิ่งแปรเปลี่ยน ทุกขัง ทุกสิ่งทนอยู่ไม่ได้ อนัตตา ไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่ว่ารูปแบบใด ถ้าไม่เห็นไตรลักษณ์ ก็ยังไม่ใช่วิปัสสนา ข้อที่ 5 ทำกรรมฐานให้ถูกคือ ทำให้พอดี หลวงปู่มั่นสอนว่า ทำมากไปก็ฟุ้ง ทำหย่อนไปก็หลับ ให้ทำพอดี เหมือนตึงสายพิณพอเหมาะ การภาวนาไม่ใช่การบีบใจ แต่คือการทำแบบสม่ำเสมอ อ่อนโยนแต่มั่นคง ข้อที่ 6 กรรมฐานต้องทำทั้งวัน ไม่ใช่เฉพาะเวลานั่ง หลวงปู่มั่นย้ำเสมอว่า เดินก็ภาวนา นั่งก็ภาวนา กินก็ภาวนา อยู่ก็ภาวนา คือให้จิตอยู่กับสติทุกอิริยาบถ ไม่ใช่เพียง 15-30 นาทีต่อวัน แต่เป็นการมีสติรู้กายใจต่อเนื่อง นี่แหละคือกรรมฐานแท้จริง ข้อที่ 7 ผลของกรรมฐานที่ถูกต้อง เมื่อจิตตั้งมั่นและมีสติจริง ความฟุ้งซ่านลดลง ใจเย็นและมั่นคงขึ้น ไม่หวั่นไหวง่าย เห็นความจริงของกายใจ ปล่อยวางได้เองโดยไม่ต้องบังคับ หลวงปู่มั่นสอนว่า จิตที่เห็นธรรม คือจิตที่พ้นจากอารมณ์ทั้งปวง และเป็นอิสระจากความทุกข์ สรุปแบบใช้งานได้ทันที ข้อที่ 1 ตั้งสติไว้ที่กายและลมหายใจ ข้อที่ 2 ภาวนาพุทโธ หรือคำบริกรรมที่เหมาะกับตน ข้อที่ 3 รู้ทันความคิด ฟุ้งก็รู้ หยุดก็รู้ ข้อที่ 4 เห็นเกิด ดับ ของกายและใจ ข้อที่ 5 ฝึกทั้งวัน ไม่ใช่เฉพาะเวลานั่ง ข้อที่ 6 ใจจะสงบและเกิดปัญญาเอง ไม่ต้องบังคับ